โดยกับสบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ หลังจากอันสร้างเพิ่นกะเทพื้นเฮือนแม่จอยแล้วเลยเนาะพี่น้อง สาวเล็บน้อยก็มา อันกวาดเพื่องซอยน้องละตีพี่น้องเอ้ยเพิ่นเสียไปถมถ่านเพิ่นเนาะพี่น้อง เพิ่นมาเอาเพื่องก็เลยว่าเพิ่นมาผู้เดียวก็เลยว่า มากวาดซอยเพิ่นเนาะพี่น้องทั้ง ทงนาพี่ทั้งคนละภาคทางกับเพื่อนแม่จอยพี่น้องเอ้ย อันบ่อนสะเลมน้อยเคยมาเอาพุ่นกับแม่จอยกับบ่าวพามีอะไรพี่น้องทั้งทงนาเพิ่นพี่น้อง งัวควายก็หลายหลายพี่น้องมีแต่งัวบ่มีควายพี่น้อง <laughs> สะเลมน้อยว่างัวควายหลายแต่บ่มีควายพี่น้องมีแต่งัว มากับไมเทลกับน้องละตีพี่น้องอะเทลเฮ็ดหยัง เทลกวาดเฟืองบ่ สบายดี สบายดีป้าก่อน ป้านะมิ สบายดี โดยลูกสบายดี โอ้เพิ่งให้พี่น้องเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย โดยพี่น้องภาพบรรยากาศ ป้าตัว กวาดเป็นกองไว้แนวนี้แหละพี่น้องเอ้ยเพื่องต่อเพื่องแห้ง บ่แม่นว่าเพื่องอัน ฟางเข่าตัวแบบเป็นเส้น ลำเพื่องพี่น้องอันนี้เป็นต่อเพื่องพี่น้องเอ้ย แต่เล็บน้อยก็กวาดได้ หลายกองแล้วกำลังละตีผู้ ให้นี่ก็ได้2 4 6กอง7กองพี่น้องผู้ทางนั้นนำ งัวก็หลายหลายพี่น้องเอ้ย กองนั่นแน่พี่น้องเอ้ย ทางนี้แน่พี่น้องเอ้ย <laughs> กสิพากันกวาดอีกเพิ่นว่าย่านมันบ่พอพี่น้องเอ้ย เอาขี้แกบกะมันอึดพี่น้องเอ้ย มาเอาอันต่อเพื่องไปถม เอาใบไม้ก็มันจะอึดช่วงนี้พี่น้องเอ้ยมันอยากฤดูแล้งบางกกมันก็ใบไม้ร่นเลยก็เลยมาเอาเพื่องสบายดีละคำเพง
สบายดี
สบายดีจักเห็นหุ่งหรือบ่มันเหลื่อม
เหลื่อม
<laughs> ไป
ไปกวาดอยู่พี่
ไปกวาดเอาเพื่องอ้ายชาตีไว้เทว
นะพี่
กวาดได้หลายเติบเลยพี่น้องเอ้ยหักกวาดตื้มอีก
ตัวนี้บอกพี่ตัวนี้บอก
กวาดตัวนี้นี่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  ไม่ใช่เทวคู่น้อยเด้ พูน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 พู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 ทางพู ไปเอารถไป เปลี่ยนกันกวาดเมื่อกี้นี่ชาวเล็มน้อยก็กวาดทางนี้ คาดมีอันเดียวพี่น้องยืมระวังนะเทว ยืมคาดไม่จอยมามีอันหนึ่ง มาเอาอยู่ทงนาข้าเจ้าพี่น้องเลย มาขอเอาอยู่แถวทงนา คันมีรถนี่พี่น้องเอาไปใส่ปลูกผักไปปลูกนันผักงามเลย
ใส่นะ ใส่
เอามาพี่เอามาพี่
ใส่ไม่แล้ว
เอามาพี่ลูก <laughs> นี่ไปกวนแท้ๆเทวนะ เอา <laughs> ดมก้นแล้ว <laughs> อุ้ยมาเถิด มามามาอย่าไปกวนสาว อย่าไปกวนเรื่อยมาแม่
อยู่แถวนี้ตัวนี้
จึม เพิ่งไล่งัวเนี่ยงัวก็อยากกินกวาดเมียนพี่น้องเอ้ยหากก็บ่ได้กินหลายดอกพี่น้องเอ้ย เปลี่ยนกันกวาดพี่น้องเอ้ย มานะไม่เที่ยวควันนะฮะ พูน ควันเท่าไรแหงมาเถิด มาไว้ <laughs> กวาดกองใหญ่ๆนี่เด้อ เอากวาดมาโฮมกันใหญ่ๆ หืมใช่ จอกนะใช่ มาใส่หมวกมา ใส่หมวกน้ำหอนนี่ นี่ ใช้ไม้ดอกไม้
ดอกไม้ ดอกไม้
มาแม่เอาให้
ดอกไม้
ถ้าตีกวาดก็แล้วก็กวาดเปลี่ยนกัน น้องราตรีกวาดกับพี่น้องเอ้ย เอาดอกไม้ให้เทวก่อน เออ เอานี่ นะ นะ จะกวาดให้อื่นน้ำ
ดอกไม้
จะว่าให้ลุ่มจะว่าสิมีเนาะ
ตัวนี้บอกตัวนี้บอก
นี่กวาดได้ไหมข้างนี่
กวาดทางนี้ก่อน
กวาดข้างนี้ไปต้อมใส่กองเก่าหั่นแหละ มันจังได้กองใหญ่
นี่แต่อันนี้
บรรหุบมันจังได้หลาย
คิดว่ามันจะกินของเรา
มันบอกเล่นเนาะ
ไม่ใช่
อันนี้เก็บอันนั้นไม่ดอกไม้ฮะ ทองมันบ่ได้เป็นทองเฉพาะเจ้าว่าทองห้องทองห้องบ่ได้เป็นทองห้องนั่นคือ
ของใครเนี่ย
มันดังจอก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 มันทองอยู่คอวะ <laughs> ของข่อยนี่แหละ
บ่ทองเขาเป็นอันนั้นนะ คือแบบบ่ได้อยากแบบมันเป็นอะไร
ห้องวะ
ดังก็คือแบบคือหิวข้าว แบบกินข้าวบ่ลงบ่
กวาดกวาดกองนี่แหละข่อยสิกวาดเที่ยวควันย้ำออกไว้ลูกย้ำออกมา
บอกแล้วเทวเร็ว
ย้ำมาพี่ มาพี่ไว้
ขาดจะสู้ชีวิตขนาด
คาดไม่จ่อยนี่เอลดีคือไม่จ่อยแท้ๆลกเล็กลกเล็กอยู่ เนี่ยคาดตั้งแต่ตอนเห็ดกวาดขี้เหงื่ออยู่เฮือนเรา แต่กระบิดผู้ ปาไปให้หน้าให้ลุ่มปะ
ใหม่เนาะ
มาพี่เทว
มาทีเด้อ
ไว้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  มาพี่ไว้ ให้นี่หลายอยู่
โอ้จะกินของเฮาเด้อ
นุ่มอยู่อันนั้นลงอยู่ทงคุณได้ แต่นุ่ม
เพิ่นมากวดแทนพี่น้องบ้านนี้เปลี่ยนกัน
เปลี่ยนกันคาดอันเดียว
ขาดมีอันเดียวเนาะ
ไม่จะกองแล้ววะ
ข่อยลงเด้อข่อยลงเด้อ
ว้า
สไลเดอร์บ่อันนี้นะ
สไลเดอร์
ข่อยลงเด้อโอ้ยพี่น้องเอ้ยอยากมานำ ได้หลายกองเลยได้ อยู่พุ่นก็6แล้วก็7 8 9 10
บ่อยู่เพาะให้นั่นน่ะ7 กอง
แม่นบ่ เออแม่นอีหลี ถ้างัวบ่กินเบิดเบิดแล้วแหละ
8 กอง 9กอง 10 11 12 13 กองนี่เด้
ย้านแต่งัวกินนะเฮาก็ มากวาดซอยพี่น้องมื้อนี้ก็
โอ้ก็พักขะแยงบ่นี่
แม่นแหละผักขะแยงหาว
นี่ก็มีบ่
ผักขะแยงหาว
ผมก็นี่ก็มีบ่
มีเบิด
จะสอนเนาะ
โหเทลกะยับมาพี่มาพี่เร็ว
อยู่บ้านข่อยนี่
อยู่บ้านเจ้าเพิ่นบ่มีเนาะ
บ่มีแต่เพิ่นเขาเฮ็ดนาแล้งนาแซงมัน
บางบ้านก็บ่อยากมีพี่น้องเอ้ย
เอามาปลูกก็บ่มี
เออ
เอามาปลูกมันหักบ่เกิดบ่แพร่
โอ้
ปลูกก็ได้กินอยู่แล้วตอนเอาไปซ้ำไว้นะ
บรรยากาศดีๆเนาะ แดดๆแต่ก็ลม
เด็ดลมๆเร่งดึง
เต้นนะแม่ จักหน่อยก็มีเพลงออกมาแล้วเนาะ แม่นบ่
ฮะ
สิมีเพลงออกใหม่บ่นี่
สิมีเพลงออกใหม่
เพลงหยัง
กำลังซ้อมอยู่
เฮาอยากเป็นนักร้องเด้เนาะ
ดีสัวก็ผัวเฮาเพลง
ร้องบ่เป็น
ดีสัวกับผัวเฮาประมาณนี้
บ่ เสียงเพิ่นดีได้พี่น้อง
เอา
ค่อยขึ้นเด้อ
ไปขึ้นน้ำระบาดนี่
สงสารขากับปานนั้น
บาดน้ำสั้นเมื่อกี้พันลงมาหันวันนี้ไปจะขึ้นอีกแล้วหันนั่งนั่งนั่งเดี๋ยว เดี๋ยวนะ ต้องมานั่งเบิ่ง ก่อนเอิกก่อนเอิก
กอดเอิก โอ้ยเนาะ ได้หลายเติบแล้วพี่น้องจักหน่อยก็พอแหละ ก็เพราะว่าอัน
โอ้ยมาเลย
พอหั้นแหละ ยากแต่รถพี่น้องเฮ็ดจั่งใด กับคนขับนี่แหละ
หารถมาแก่เนาะ
ประกาศหาคนขับรถ แล้วก็หารถไถนำ
ใช่ก็
เฮาก็บ่ได้อันนั้นดอกพี่น้องถ้าเฮายืมเฮาก็ต้องได้ให้เพิ่นค่ารถไถ30,000บางทีก็20,000ถ้าเฮาบ่มีแบบ
ให้ผู้ขับอยู่บ่
มีบ่หลายผู้ขับก็ต้องหาอีกได้ หลายขั้นตอนพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจั่งใด แต่ว่าเฮาอัน
ซาเล้งเนาะซาเล้ง
แม่น
ซาเล้งกะ ยัดแน่นๆคักๆ
เอออย่าแน่นๆ
โตขึ้นนะ
จูดพี่น้องเอ้ยพอได้ดังถ้าว่าเฮาได้หลายก็ปันขายนำแต่ได้บ่หลายก็ไว้ดังยามฝนนั่นแหละ ฮอดยามฝนนี่จักหน่อยก็ฮอดแล้วนี่
ซื้อกระสอบ40,000
40ปลายพันบางทีก็ ถ้าหาใหม่ยาก เพราะว่าเพิ่นซื้อพื้นก็ รถละแสนปลายนะ
เอ้า
ให้มากวาดทางนี้
ลงอีกแล้วบ่เทว
ว้ากองใหญ่แฮง
ลงอีกแล้วบ่
ทำไมกวาดกองใหญ่จัง
เนี่ยสิขึ้นอีกแล้วนะ เดินเจ้าขึ้นแล้วก็ขึ้น
เที่ยวขึ้นเที่ยวลงเนาะผู้พี่น้องบ่ธรรมดา
แม่เจ้าพาขึ้น
โอ้ยพอดีแหละทดลองขา
แกสูงบ่
ทดลองขาในคันนา
ในปีนขึ้นอยู่บ่
เที่ยวขึ้นเที่ยวลง
ขึ้น ขึ้นเพิ่นก็ว่า
<laughs>
พ่อละบอกของนี่
พอแล้วค่ะ
หรือเอาอีก
พอแล้ว
มันสิล่นรถบ่
มันบ่หล่นดอกเราเหยียบลงอย่าให้มันปลิวเผื่อเมื่อฮอดนะ
หาเนี่ยเต็งเลย
ต้องเอาแนวเต็ง ค่อยๆขี่
คันมันชุ่มๆเนาะ
ค่อยขี่เด้พี่น้องบ่ได้ขี่ไวเราก็อันนั้นดอก
มัดไม้ขึ้นนะ
อืม
โอ้ยทะเลม
อืม
เว้ยมาเห็ดซอยบ่ได้แม่นว่าสิอยากได้ถ่านนำเด้อสิบอกให้
แม่นบ่ <laughs> ได้ยินข่าวว่าบ่มีถ่านดัง
แล้วกินข้าวบ่มีถ่านได้
เพิ่นน่ะอยากไปเฮ็ดนำพี่น้องแต่ก็ว่าถ้าว่าได้เนาะก็ให้ดังคือเก่าว่ะแต่ว่าเพิ่นอยากไปถมเพิ่นคาลูกแหน่ก็เลยบ่อยากให้ไป
ว่าหยอก ว่าหยอกน้องราตรีพี่น้อง
<laughs>
แท้ๆก็อยากได้ถ่านไปดังเลย
แต่บ่กล้าเว้าหั้นแหละเนาะ
แกว่าเอาเนาะไอ้ได้จ้ะ
อืม
เฮ้ยน้องราตรี
เพิ่นก็ถมซอยมันเตาบ่ได้ใหญ่พี่น้องก็บ่อยากให้ไปเฮ็ดเนาะแล้วก็คาลูกนำโอ้ลูกมันก็ดุ
ดัง แต่กี้น่ะเผาอยู่เฮือนก็พอได้ดังเทื่อละทางสองทางซื่อๆได้
อืม เพราะว่าอัน
พื้นมันบ่มี
แต่เก่าพื้นหลายเนาะจะไปตัดก็ได้
กี้ก็ไปเอาบ่อนเพิ่นบุกเบิกบ่อนที่จะไปเอาหั่น
แม่น
ไปเอานำกันหั่นแหละ
มาบัดนี้เพิ่นว่าเบิดเลย ก็เลยได้อันซื้อถ่านแล้วพี่น้องถ้าบ่มีก็
อยู่ในป่าแถวนั้นก็มีแต่สวนเขา
อืมแม่น
แต่พื้นดอกนะหาได้พื้นแถวนั้น แต่ไปเก็บพื้นมาดังนะ
พื้น แต่มันม่อนไวเนาะพื้นน่ะเราได้ซุมได้หยัง
มันไว้ก็แบบ เขาพอได้นั่งเท้าได้จุตลอดเลย
แม่น
ดังถ่านก็ได้ไปเฮ็ดเวียกนำ
อืม
โอ้ยคนว่าหลดเนาะ
รถโรงหมอบ่จ๊ะ
กู้ภัยแล้ว
รถโรงหมอ
หมอ
มาแต่แบบ
มาส่งคนเจ็บ
โรงหมอแบบพะเลาะพะลานหั้นนะ
มาส่งคนเจ็บนั่น
อืม เพิ่นเปิดวอให้รถหลีก
แต่ละย่านโลดมันอยากให้กิน
กวดเป็นกวดพี่น้องสมชื่อว่าซอยเลย <laughs>
ไอเที่ยวนะคันไปเฮ็ดเวียกแนวนี้นะใครแน่นะ
อืมบ่อยู่เนาะลิ้นอยู่
คอย ถ่ายคลิปน่ะได้อยู่คันไปเฮ็ดเวียกแนวนี้นะ
อืม
ไปนั่งอยู่บ่อนเก่าน้ำเพิ่นน่ะเพิ่นบ่อยากอยู่
โอ้เพิ่นย้านหมา ย้านเฮ็ดหยัง
มา
ห้าวซื่อๆบ่ย้านก็อย่า
คันไปแล้วถ่ายคลิปแบบไปนั่งสัมภาษณ์กับเจ้าในนั้นน่ะนี่บ่ได้
แบบเว้าเนาะ
บ่อยู่
ทางอยากอันนั้น
ให้อยู่ในแอวนี่ก็อยากลงก็ขอดก็เขี่ยอยู่ก็ให้
อืม
คันมาเฮ็ดเวียกแนวนี้ไปเฮ็ดเวียกช่วยข้าเจ้าคุณพี่น่ะได้อยู่
ดุหมั่นเนาะลูกคนขยัน
คนดูเอ้ย
<laughs> ไปเด้อพี่น้องเพิ่นก็บ่ได้แบบ ยังบ่ทันค่อยรู้จักความเนาะเว้าเก่งแต่ว่าแบบเรื่องแบบ อยากกินขนมอิหยังนี่ก็ยังบ่ทันอันนั้นมีแต่แม่ซื้อให้
ป้ากล้องนุ่มมาเนี่ย
มันกินเบิดแล้วบ่จ๊ะ
ฮะ
กินเบิดแล้วบ่จ๊ะ
จ้าแล้วว่าใครจะบ่ทิมเนาะ
เออ
กินเบิดแล้วนมนะ
โอ้
กวาดมาใส่กล่องมันง่าย
งัวควายพี่น้องยังบ่ทันเมือ เจ้าของนาเพิ่น
เด้ ว้าบัดนี้
พอแหละ
จบ อันคาดก็ได้ คาดแคลโลน
ขาดลอยๆซะดอก
คาดกะเพเลย
<laughs>
ไปเขาขึ้นไปสิ ไปเที่ยวไป
ไปเที่ยวอ้าวบังแน่ ถม
จะไปเห็ดแนวนั้น
เสียดายนมเด
ไป้เห็ดทิมอะไรมันเปื้อนไป
ลูกชายไผนี่บ่
ขึ้นปีนขึ้น
ขึ้น
ใจเกิบกับบันทึกเบื้องบาทนี่
โอ้ยขากับบ่มี
ไปเหียนนี่
โอ้โอ้บ่ขึ้นนะ
อย่ามากินเด้อ
ไปไปหุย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  ไหลงัวปานนั่นเนาะยันงัวกิน
กินดอกมัน แบบมันขี่มันเหี่ยวใช้ไรแล้วมันก็ไม่ได้กินนะ
เด้กวดได้หลายแล้วพี่น้องเอ้ย
ที่ปลายกองเนาะ
แม่นมันก็บ่ได้ใหญ่เตาก็ได้
3 4 5 6 7
บรรยากาศดีแฮงอยู่แถวนี้เนาะ
8 18ลูกเลยวะ10ปลายกอง14 15 กอง
มีทงไฮ่ทงนาพี่น้องเอ้ย ต้นอะไรก็มีเนาะต้น
คอกงัวคอกควายละลายอยู่เนาะ
มะพร้าวหอม
นี่รถไถนะรถรุ่นนี้ครับสบาย
มีน้องน้ำทางนั้นก็
แล้วใส่น้ำน้องให้น้ำแล้วใส่ใส่
แม่น
ใช่ค่ะกะลีน้ำน้องแล้วใส่ค่ะกะลี
อย่าพาขึ้นเด้อย่านบ่ ย่านมาน่ะเที่ยวกะ
ป้าหมกโคได้ เกี่ยวหมกโค
ว้าบรรยากาศดีแฮง
สาธุ โอ้โหโห จะไปกิน
มันไปเลาะเบิ่ง
เราเบิ่งสิซื้อกินดำคำซีมเบิ่งแล้วก็ยา
เอายังมาอ่านนะ
ยังบ่ทันมีรถซับ
ยังบ่ทันมีรถมาเอาซ้ำ
มาหลายโตเลย
มากวดของเงินคือ
กวาดกองไว้แล้วก็หาซุปเปอร์รถไถบัดนี้
เพื่อสิไปหามาได้ติ
รถไถก็แล้วยังไปคนพื้นอยู่เนาะ
แม่น
ยังคนพื้นอยู่ท่าแล้วมาขับนิดหน่อยไปเลย นั่งก่อน ป้าน้องอาตีหาน้อง จักนาที บรรยากาศทุ่งนาพี่น้องเอ้ยฟู พอดเพื่อนกันแล้วเลยนั่งซะเมื่อยพี่น้องเอ้ย ได้10ปลายกอง ล่นรถไถไปจักหากว่าท่านมีรถไถคน
รถไถกับน้อยๆนึงเนาะ
รถไถประบน
เนาะแถวสิครับบ่ใหญ่ไม่ไหวเด้อ มีแต่คนขับบ่เป็น
ครับบ่เทว นี่แต่ผู้ขับรถไถบ่เป็น
มันสิ
นี่จะ
อย่าเห็นรถเอื้อย
ผู้ขับไปเวียกแต่บ่มีผู้ขับ
อย่าให้มันถึงรถเอื้อยเด้อ
อย่าไปถึงรถใด ลูนได้เป็นโทษ รถยังใหม่อ๋อ
เอ้า
วีบี
บ่แพงลูกแม่
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าไปเห็ดถึงรถเด้อ บักลาอย่าไปใกล้รถมาทางพี่ลูกมาทางพี่
โอ้กำลังเปลี่ยนเหรียญมาใหม่เลย
พี่ เอาลานมาพี่มาพี่
โอ้ดูดูดู
วัดทั้งหนึ่งเลยทั้งหนึ่งโอ้ย
มึงแน่ดินชายมึงคือบอก
หากันไปละ
มันกวดดินชายใส่เนาะ
ให้หยอกกันพี่น้องเอ้ยมาพี่เดี๋ยวมาพี่
เออมันเป็นหมักหลินเนาะ
โลดหาก็ไปล่างมาเลยค่ะ
แม่นี่ออกแกะกล่องมาสดๆฮ้อน
ไปอัดฉีดมาอยู่
ปะมาพี่ปะ
ตัวมาพี่มาพี่มาพี่ตัวหัวแล้วสิมาเข่าคอกเฉพาะอะไรมาเอาผุ่นน้ำลายตลอด ผุ่นแล้วก็มีตลอด ป้าด
ตัวผู้เป็นงูเห็นบอกงู
โอ้ไปทางนั้นเข้าไปกวาดที่ฝุ่น เข้าคอกแล้ว คือมือแต่ผู้ไอเทลก็ได้ขี้ดื้อพี่น้องเอ้ย
ปะ
<laughs> มิแต่อยากเอาขาดไปกวาดรถเอ้ยตีเลย
อยากลงแล้วนี่นะ
เฮ้ย พักกันถ้ารถพี่น้องเอ้ยบ่ท่านมีรถมาแก่เพื่องอันทั้งรถประบนเพิ่นก็ยังเอาไปแก่พื้นอยู่จักหน่อยเพิ่นเลยพี่น้องเพิ่นมาจังสิหาคนไปขับรถให้น้องละตีเพิ่นก็สิมาเอาเพื่องซะแล้วน้อยก็จังเมื่อพี่น้องเอ้ย ถ้าเมื่อพร้อมกันพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ซะแล้วน้อยก็สิได้ขอจบคลิปกันเด้อกับน้องละตีมื้อนี้มาเอาเฟืองพี่น้อง มาเอาเฟืองไปถมเตาถ่านเพิ่นมาช่วยกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้
ง่วงกันนอนงง
ง่วงก็ถึงว่ามานอนในบ่อนกอดเนี่ยอ่ะสบายดีเด้อ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีไอเทลนี่ พี่เนมมาพี่
เทวมาพี่เทว
สบายดีปุ้ยมุมอะไร